ซื้อต้นพันธุ์มา
ต้นพันธุ์ก็ประมาณนี้แหละความสูง นี่นะประมาณนี้
สำนีเลยประมาณเม็ดหนึ่ง
ซ้ำนี่ แม่น150
150
ครับ
ทั้งหมดมีจากต้น ร้อยเท่าไหร่
130
130
เนื้อที่ก็ประมาณไร่ โอ้ย5 ไร่5 ไร่ไอ้ จากงานเนาะ ประมาณ2 งานไปเลยเนาะ130 5 ไร่
เนาะ
5 ไร่2 งาน
นี่ ตอที่เพิ่นตอน เพิ่นตัดกิ่งนั่นก็ขึ้นมา
เราต้องแต่งให้โล่ง
แต่งให้ตรงกลางโล่งๆลิ้นจี่น.พ.1พวน แต่งให้โล่งๆเลยที่จริงเลี้ยงผึ้งพร้อมไหมเนาะ
ถ้า เออแม่น
เลี้ยงผึ้งพร้อมไหมมันจึงได้ขายน้ำผึ้งพร้อม
ถ้าไอเฮา เป็นมากปุ๊บเฮาขาย หมดฤดูกาลแม่นบ่ กิ่งตัวนี้เราต้องตัดทิ้งเด้
เคล็ดลับ
เฮาต้องแต่ง ถ้าบ่แต่งเนี่ยกิ่งมันสิบ่ใหญ่
อ๋อ
เออนี่แหละกิ่งต้น
มันสิญาติอาหารกัน
แม่นเพราะว่าลูกหลายคนเนาะ
โอ้ แม่นแม่นลูกหลายคนกินบ่อิ่ม
กินบ่อิ่มปุ๋ยบ่พอเราต้องแต่ง
แม่น
ให้มัน กิ่งน้อยที่สุด
สุดยอดเลยเนาะ โอ้โหบรรยากาศดีขนาดเลยเนี่ย
อันนี้ก็แต่งยังบ่ได้อยู่ แต่งยังบ่ได้ ปีที่มันเป็นดกๆนั่นต้นนี่มัน ได้เท่าใดนะ150 โล
150 กิโล
แม่นต้นนี้
ป้า ด ผึ้งหลายหลายผึ้งมิ่มเนาะมิ่มบ่แม่นผึ้งเนาะมิ่ม
มิ่มกับแมงไอ้ ทำโลงบอก
บ่
แม่น
แม่นผึ้งเนาะเอาผึ้งมาเลี้ยงแม่
โอ้ยเลี้ยงบ่เป็นครับ
เอาลองเบิ่งซะก่อนแหละลองเบิ่งจัก
นี่แมงหยังเขาเอิ้นแมงทำโลงบอก
ว่า
อันนี้นะตัวดำๆเนี่ย คือซีเมนแล้วเนาะ ปกตินะผึ้ง
จีโน่
นะพิลึก
จีโน่ come here บิตา come here มานี่แล้วควิกควิกควิกหาแม่หาแม่ หาแม่
อืม
ดมหาดมหาเฮ้ย เฮ้ย มันไผอะ มาแล้วบักเสือ โอ้ยสุดยอดเลยสุดยอดเลย
150 โลต้น ปีนี้ น่าจะอยู่ที่200ถ้าติดลูกดีๆนะ200 โล
ลิ้นจี่ ถ้าน้ำถึงปุ๋ยถึงนี่ น้ำหนักดีเนาะ
น้ำหนักดี
สุดยอดเลย สุดยอดเลย